G-Devil Shop Superbike นะฮะ วันนี้เรามีนี่ฮะ Monster 821 นะครับ คันนี้มีอาการก็คือโค้ดขึ้นนะฮะ โค้ดเครื่องไฟจิ้นนะฮะ ขึ้นแล้วก็มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมขึ้นที่หน้าจอแล้วก็รถบิดไม่ไปนะฮะ แน่นอนเราก็คิดว่าเป็นอาการยอดฮิตของ Monster อยู่แล้วนะครับ ก็คือคันเร่งไฟฟ้าของมันนะครับมีปัญหานะครับ Monster ตระกูลนี้นะฮะคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างจะ แทบทุกคันนะครับ กับคันเร่ง ระบบไฟฟ้าของเขา โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนคันเร่งกันนะฮะ นี่ก็เป็นกล่องของชุดคันเร่งไฟฟ้านะฮะของเรานะฮะนี่ฮะ Made in Italy นะครับ แน่นอนของแท้ แกะออกมาก็จะ มีนี่ฮะ ชุด คันเร่งไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับปลอกเลย แล้วก็มีปลอกให้มาอีกข้างหนึ่งก็คือปลอก ใส่ข้างซ้ายนั่นเองนะครับ ปลอกนี้ก็เป็นโลโก้ของดูคาติเลยนะฮะนี่ครับ ของแท้ ดูกาติ โอเคเรามาจัดการเรื่องคันเร่งของมันกันนะครับ นี่นะปลั๊กของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปลั๊กคันเร่งไฟฟ้านะครับอยู่ใต้แผงคอตรงนี้นะครับ ของ Monster ตัวนี้อยู่ใต้แผงคอ ถอดค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถอดคันเร่งถอดปลั๊กเปลี่ยนกันนะฮะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you. It's
เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับปลอกแฮนด์ Ducati Monster 821 คันนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ปลอกแฮนด์ครับคันเร่งไฟฟ้านะฮะคันเร่งไฟฟ้าตัวใหม่นะฮะของเก่านี่เสียขึ้นโค้ดแล้วก็บิดไม่ไปนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับคันเร่งไฟฟ้า อันนี้คือคันเร่งเก่านะครับคันเร่งใหม่ก็นี่ครับแถมปลอกแฮนด์มาด้วยครับเป็นโลโก้ของทางค่าย Ducati โดยตรง ซ้ายขวานะครับเราเปลี่ยนให้ซ้ายขวา เปลี่ยนก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าต้องแยงนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแคบนะครับรูที่เราจะต้อง ถอดปลั๊กก็คือใต้แผงคอตัวนี้นะฮะ ใต้เฟรมมันนั่นเอง ตอนนี้ก็ เปิดสวิตช์ ไม่มีโค้ดขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกจะมีไฟ engine ขึ้น แล้วก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ แล้วก็รถจะมีอาการก็คือบิดได้แค่ 3,000 รอบประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ฟัง นี่ฮะ เสียงก็ค่อนข้างโหดน่ารำคาญ <laughs> รถเสียงลั่นมาท่อก็เป็น SC ด้วยนะครับ กระป๋องแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ Monster 821 โอเค คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยง่ายๆกันไปครับ บ๊ายบายครับ
When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm.